ขอเรียนถามอาจารย์แบบ คำถามบ้านๆอย่างแรกเลยครับปกติแล้วเนี่ยเราจะเรียกว่าเราเป็นผู้สูงอายุกันตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะครับ
อ๋อผู้สูงอายุใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อผู้สูงอายุเนี่ยก็ตามกฎหมายนะครับกฎหมายเลยกฎหมายคนที่จะผู้สูงอายุในประเทศไทยนะเอาที่60ปีขึ้นไป นะครับก็เหมือนกับเราเกษียณเราไม่ต้องทำงานแล้วหลัง หลังถ้าเราอายุ60เราก็จะเป็นวัยเกษียณก็คือเราเขามองว่าเรามีภาวะเสื่อมถอยร่างกายเราแบบไม่เหมาะกับการตรากตรำทำงานหนักอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ย ต่างประเทศเนี่ยเขาก็กำลังเพิ่มอายุที่จะเป็นวัยเกษียณเนี่ย หรือว่าเป็นวัยสูงอายุเนี่ยเขาก็จะเอาที่65แล้วเพราะว่าเราอายุยืนยาวขึ้น
อืม อืม
เรามีการ ดูแลตัวเองที่ได้ดีขึ้นเรามีอุบัติเหตุน้อยกว่าเรามีโรคติดเชื้อน้อยกว่าสมัยก่อนที่แบบจะเสียชีวิตแบบ ในอายุสั้นๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็จะแบบ เป็นตัวตัดสินแต่จริงๆแล้วเนี่ย แล้วถ้าเราจะมองว่าโอ้ถ้าอายุมากเราจะแก่เราจิตใจเราจะห่อเหี่ยว <chuckles> ใช่ไหมครับเออจิตใจเราจะห่อเหี่ยว
<laughs> ใช่ครับคุณหมอ
ไม่มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าอย่างเช่น ดาราบางคนเนี่ยดาราวัยอาวุโสเนี่ยบางคนก็ยังร้องเพลงบางคนยังทำอะไรได้ใช่ไหมครับเขายัง อายุเขาอายุเยอะแต่เขายังแข็งแรงแต่ถ้าบางคนเนี่ย บางคนที่แบบ ตามทำงานหนักดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไม่พักผ่อนเนี่ยแค่หน้าแบบ อายุมันวัยทำงาน40กว่าปีเนี่ยก็ดูแบบอายุดูหน้าค่อนข้างเขาดูหน้าแก่มาก <chuckles> จริงๆเนี่ยแล้วก็ร่างกายเขาก็ทรุดโทรมจริงๆเนี่ยเรามองเป็นสองอย่างแล้วกันเรามองอายุที่ความเสื่อมกับอายุที่ ตัวเลขอายุที่เป็นที่แบบเวลา
อ่า
อ่า ใช่ จริงๆเราผู้สูงอายุสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยเราไม่ได้มองที่ตัวเลขอย่างนั้นเราจะมองที่ฟังก์ชันก็คือมองที่ ภาวะกิจกรรมเขาอะทำได้มากน้อยแค่ไหน นะนะครับ
อืม ครับ
อืมอ่าฮะ
ฟังก์ชันที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยพอจะแบ่งง่ายๆเป็น
ฮะ
ได้สักกี่กลุ่มเหรอครับที่จะสามารถบอกได้ว่าเป็นกลุ่มฟังก์ชัน
อืมอืมอ่าฮะ อ่าฮะฟังก์ชันนะครับก็คือ
ต้องเสียงไหม
อ่าฮะ ฟังก์ชันนะครับก็แบบคือมีได้ ทั้งหมดเป็นแบบ สามกลุ่มก็ได้นะครับ โอเค โอเค ฟังก์ชันเนี่ยก็คือแบ่งเป็นง่ายๆคือเป็นวัยปกติฟังก์ชันปกติก็คือเป็น robust ก็คือคนไข้ที่แข็งแรง ก็เหมือนวัยก็คือทำได้หมด เราจะตัดกันตรงที่เขาเรียกว่าเป็น ศักยภาพในการทำกิจกรรมภาษาอังกฤษเรียกว่า ADL นะครับ Activity of Daily Living
อ
ADL เนี่ยืมันจะมีอยู่2แบบก็คือ
ม
แบบพื้นฐานกับแบบ ขั้นซับซ้อนพื้นฐานคืออะไรบ้าง พื้นฐานก็แบบคือการ อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวเข้าห้องน้ำ
อืม
เดินขึ้นบันไดเดิน ลุกขึ้นจากเตียงขึ้นมาบนยืนขึ้นมายืนอย่างเงี้ยอันนี้คือพื้นฐานแต่ถ้ามันซับซ้อนก็จะเป็นพวกแบบ จัดยา ซื้อของช้อปปิ้ง กด ATM ไปธนาคาร
ก็จะยากขึ้นมา
ก็จะยากขึ้นมามันจะมี list เอาไว้อยู่ครับคือสมมติถ้าเกิดเราทำได้หมดทุกอย่าง basic กับซับซ้อน เขาเรียกว่าเรามีศักยภาพปกติเหมือนคนวัยปกติเลยวัยทำงานนี่คือทำงานได้ช่วยเหลือตัวเองได้ไปซื้อของทำกิจวัตรประจำวัน
อืมอืม
จ่ายตลาดอะไรเงี้ยทำได้หมดทอนเงินถูกอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็น ปกติก็คือฟังก์ชันเขาเต็มร้อยแล้วกันแต่ถ้าคนที่ทำไม่ได้เนี่ย อาจจะเริ่มจาก เรื่องซับซ้อนจะทำไม่ได้เช่นบางคนเนี่ย ขับรถไม่ได้แหละ
อ๋อ
เนื่องจากหู ตาไม่ดีทรงตัวไม่แม่นยำเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มเสื่อมถอยมาเรื่อยๆ นะครับถ้าเกิดความเรื่องทำเรื่องซับซ้อนไม่ได้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น ความฟิตที่เป็นแบบ เรียกว่าระยะแบบว่า mild ก็คือแบบว่า เสื่อมลงบ้าง ครับ mild คือเสื่อมลงบ้างแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นแบบว่าถ้าทำเรื่องที่แบบซับซ้อนที่มันจำเป็นไม่ได้ เช่น อะไรครับจะความจำเป็นเช่นแบบ ไปจัดยาเองจัดยาเนี่ยเรื่องที่จำเป็นเพราะเราจะต้องเป็นยาเรื่องกินยา ถ้าทำเรื่องนี้ไม่ได้เราก็จะเป็นแบบภาวะ moderate แหละ ก็คือแบบว่าเริ่มแบบทำเรื่องนี้ไม่ได้แล้วก็มีแบบ ร่วมที่ทำแบบพื้นฐานไม่ได้เช่นบางคนก็อาจจะไม่สามารถที่จะ เดินขึ้นบันไดเองได้เดินไม่ไหวอาจจะจำกัดด้วยร่างกายเขาจะเรียกเป็นแบบภาวะเริ่ม moderate แต่ถ้าเกิดเรื่อง severe นี่คือทำอะไรทำ basic ก็ไม่ได้ เช่นจะตักข้าวเองก็ลำบาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่าเป็นแบบ severe แล้ว mild moderate severe ครับ เราจะ maintain function ให้ได้มากที่สุดนะครับเป็นหน้าที่ของ
ครับ
ทีมแพทย์ผู้สูงอายุทีมแพทย์อายุรศาสตร์ทีมแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูทีมนักกายภาพครับทีมนัก